สวัสดีครับ เรามาดูนะครับ นี่เป็นรอยอะไรนะครับ ผม เมื่อวานเห็นรอยเดียวนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเยอะขึ้นนะครับ นี่หรือเปล่าที่เขาว่ารอยพญานาคบนรถนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ มันคือรอยอะไร ถ้ามันมีรอยขึ้นมันก็ต้องนะฮะ แต่มันจะขึ้นเป็นรอยเสร็จแล้วก็จะหายไปเลยครับ นะครับ นี่คือรอยอะไรครับ งงนะครับ ตอนนี้แฟนผมงงแล้วครับ มันคือรอยอะไร หาคำตอบไม่ได้ เอ๊ะ มันคือรอยอะไร ฮะ
มันคือรอยไก่
ไม่ใช่ แต่ไก่เป็นเรืออย่างงี้นี่ไก่เนาะ
เป็นอย่างนี้แหละ
เรือยังไงนี่ นี่ นี่
อุ้ย รถหนู
นี่ฮะ เต็มรถเลยครับ เมื่อวานมีแค่รอยเดียวอันสั้นนี้นะครับ แล้วก็นี่เมื่อคืนนี้มีรอยนี้ด้วยนี่ ขึ้นมา แต่ถ้ามันมีรอยปีนขึ้นมันก็ต้องมีบนกระจกใช่ไหมครับ
ถ่ายแล้วก็เอารถหนูไปเดี๋ยวนี้ ไปล้าง
ที่นี่รอยอะไรครับ
หยุด
หยุด บอกหน่อยว่ารอยอะไรด่วนเนี่ย
รอยไก่มันปีน
<laughs> ไก่มันเดินอย่างนี้นี่ไก่ดูสิ
มันเดินอย่างนี้แหละ
ไหนอ่ะ ดูสิรอย